ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ที่มาติดตามในช่องของผมนะครับ ช่องJarnMax Engineering นะครับ เป็นช่องชื่อใหม่นะครับได้เปลี่ยนชื่อจาก Arduino Project เป็นอาจารย์ Max Engineering นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับการเขียนโปรแกรมผ่านเว็บไซต์นะผ่านเว็บไซต์ออนไลน์นะที่สามารถจะเขียนโปรแกรมควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าได้นะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะว่าผมแนะนำเว็บตัวไหนนะครับ เว็บที่จะแนะนำนะครับก็จะเป็นเว็บ wokwi.com นะฮะก็พิมพ์ไปใน Google นะฮะว่า WOKWI นะฮะก็จะเป็นเว็บตัวนี้นะครับ ไม่รู้อ่านว่า Wokwi หรือเปล่านะฮะก็กดเข้าไปนะฮะที่จะแนะนำนะเป็นภาษา C นะเพราะว่ามันก็จะทำอะไรได้เยอะนะฮะพอเข้ามาหน้าแรกนะก็จะเป็นการจำลองผ่านเว็บไซต์นั่นเองนะฮะมีอุปกรณ์ให้ต่อด้วยบนเว็บเลยนะฮะไม่ต้องไปต่ออุปกรณ์จริงนะเป็นการ simulate ให้เราเลยนะครับอย่างตัวที่สำหรับผู้เริ่มต้นเลยนะก็จะใช้ Arduino Uno แต่ถ้าใครที่ชอบเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าเชื่อมต่อเน็ตได้หรือว่าต่อ Wi-Fi นะพวก Internet of Things ก็ให้แนะนำเป็น ESP32 นะฮะเพราะว่าก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับอ่ะมาดู Arduino นะฮะที่เป็นการเริ่มต้นนะฮะก็คลิกเข้าไปนะฮะก็จะมี Arduino เยอะแยะมากมายนะฮะให้เลือกเป็น Arduino ตัวนี้นะ Arduino Uno นะฮะตัวนี้นะฮะกดเข้าไปคลิกเข้าไปนะฮะตัวนี้นะฮะเดี๋ยวลองมาทำตัวอย่างเป็นไฟกระพริบก็แล้วกันนะครับผมไฟกระพริบเนี่ยกดบวกเลือกเลยนะครับเลือกเป็น LED นะครับ LED เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะฮะเห็นไหมมันก็จะมีสีให้เราด้วยนะครับสมมติผมต้องเลือกเป็นสีเขียวนะฮะ LED นะครับเราสมมติขา C กับขา A นะขา A ต่อเข้าอะไรนะต่อเข้าขา 10 ก็ได้นะส่วนขา C cathode ก็คือขาลบนั่นเองนะเราต้องต่อให้ถูกขั้วนะเวลาสั่งงานเนื่องจาก Arduino นะจ่ายไฟมาแค่ 5 โวลต์อาจจะไม่ทำให้ไฟ LED ขาดหรือว่าอะไรมากมายนะครับก็ลองดูนะทีนี้การเขียนโปรแกรมนะเขียนอย่างไรนะมาดูนะ LED เราขาไหนล่ะเราก็ประกาศ pin mode ได้เลยนะตัวนี้นะ pin mode นะฮะ PIN นะฮะเห็นไหมมันก็จะมีตัวไกด์ให้เรานะว่าจะใช้คำสั่งนี้หรือเปล่านะฮะใช่เราใช้คำสั่งนี้แหละเราอาจจะกดคลิกเข้าไปแล้วกด enter ก็ได้นะกด enter ปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นโค้ดที่มันเขียนให้ประมาณหนึ่งด้วยนะครับก็ LED เราขาไหนล่ะขา 10อ่ะแล้วจุลภาคนะครับเป็นทีนี้มันก็จะไกด์ให้อีกนะเป็นไกด์แบบง่ายมากนะตัวนี้เป็น output นั่นเองเพราะ LED เป็น output ทีนี้การเขียนโปรแกรมติดดับนะฮะในการสั่งงานให้วนซ้ำๆนะตรงนี้ก็คือเป็น setup ตรงนี้เป็นวนซ้ำๆนะก็จะเป็น ดิจิตอลนะ digital write นะ เขียนค่านั่นเอง เลือกเลยนะ คลิกก็ได้ enter ก็ได้นะ ตัวนี้ง่ายมากนะ ขา 10 เหมือนเดิมเนี่ย เป็น high หรือ low เนี่ย มันก็จะมี high กับ low เหมือนเดิมนะฮะ ก็คือมันไกด์ให้เราเลยนะ high ก่อนก็คือติดนะ high delay นะ แล้วก็ delay ก็คือหน่วงเวลา ก็มันจะมี delay สองแบบ delay แบบ microsecond ก็คือเขียนแบบละเอียดลงไปอีกนะเอาแบบ delay ธรรมดาก็คือ millisecond นั่นเอง millisec นั่นเองก็คือ 1,000เท่ากับ 1 วินะใส่เลข 1,000 แบบนี้ก็เท่ากับ 1 วินะ ทีนี้สั่งดับบ้าง digital write นะ 10 นะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะก็เป็น low นะ high เป็น low หรือว่าเราอาจจะก๊อปมาก็ได้นะ คือง่ายมากนะ ง่ายมาก ทีนี้มันก็จะมีตัวสีอะไรที่มันน่าเขียนนะ ตัวนี้ สีอะไรที่ทำให้น่าเขียนมากขึ้นนะ เรียบร้อยนะ ไฟกระพริบของเราก็ทำงานเรียบร้อยตอนนี้ เห็นไหมมันก็จะเกิดการกระพริบไปมาติดดับติดดับ เนี่ย เท่านี้เราก็จะสามารถที่จะสร้างอุปกรณ์สั่งงานพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะ สั่งงานมอเตอร์เปิดปิดได้เลยนะ สั่งงานรีเลย์อะไรได้เลยนะ เพราะว่าอุปกรณ์นะเราสามารถที่จะเลือกผ่านตัว device ตรงนี้ได้นะ มีหลายอย่างเลยนะ มีทั้งมอเตอร์ มีทั้งรีเลย์ มีทั้งเซนเซอร์อัลตราโซนิกวัดอุณหภูมิ อะไรต่างๆ motion การเคลื่อนไหวเนี่ย โอ้เยอะเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนก็อาจจะมีอัปเดต หน้าจอก็ยังมีนะ หน้าจอ OLED OLED หรือว่าแบบแถวยาวแถวนอนอะไรแบบนี้ มีปุ่มด้วยนะ มีปุ่มด้วย อันนี้ก็คือถือว่ามันสะดวกมาก ๆ เลยนะสำหรับผู้ที่จะเริ่มต้นเขียนโปรแกรม แต่ยังไม่รู้ว่าต้องใช้อุปกรณ์ตัวไหนอะไรยังไงนะ ลองไปดูได้ผ่านในเว็บนี้เลยนะครับ เว็บ workwire นะฮะ .com ครับผมลองพิมพ์ไปใน Google ได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องของผมนะ ช่องอาจารย์ Mac Engineering นะครับหรือแต่ก่อนนะเขาใช้ชื่อช่องอนุโนโปรเจกต์แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นจารย์ Mac Engineering ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะฮะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แต่แก่ผู้สนใจหรือว่าเริ่มต้นนะก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ